แล้วก็มีผักด้วยค่ะ มะเขือสุกแล้วก็ใส่ตามด้วยผักค่ะ <laughs> ถ้าผักเยอะมากเลยค่ะ หมูสามชั้นก็เยอะผักชีลาวเพิ่นสิเฮ็ดให้หอมค่ะพี่น้อง โอ้เฮ็ดก่อสร้างไก่คักเนาะค่ะพี่น้อง เนาะค่ะ เดี๋ยวผักเพิ่นก็ยุบแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นยุบลงกับ เอ้า ถือกล้องคนเดียวนะคะพี่น้อง บ้านเราอีสานบ้านเรา ขาดบ่ได้ค่ะพี่น้องคือผักชีลาวเนาะค่ะ ผัก โทรศัพท์คนเดียวถ่ายคนเดียว กินคนเดียวด้วยล่ะค่ะ เดี๋ยวผักเพิ่นก็ยุบแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นยุบลงกับ เอ้า ถือกล้องคนเดียวนะคะพี่น้อง มื้อนี้แม่แตงได้เมนูแกงอ่อมค่ะพี่น้องแกงอ่อมหมูสามชั้นใส่มะเขือเปราะ แล้วก็มีผักเยอะๆเยอะๆแม่แตงชอบผัก ชอบเป็นคนกินผัก เยอะๆแม่แตงชอบผัก ชอบเป็นคนกินผัก บ้านเราอีสานบ้านเรา ขาดบ่ได้ค่ะพี่น้องคือผักชีลาวเนาะค่ะ ผัก เห็นบ่ค่ะพี่น้องผักเยอะมากเลยค่ะ ตามเลย โอ้ลงผักเลยเบิดเลยพี่น้องพุ่นน่ะตามเลย โอ้ลงผักเลยเบิดเลยพี่น้องพุ่นน่ะ <laughs> ถ้าผักเยอะมากเลยค่ะ หมูสามชั้นก็เยอะผักหอมแล้วก็ ไปแมงลัก ข้างล่างก็จะเป็นมะเขือ เดี๋ยวผักเพิ่นก็ยุบแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นยุบลงกับ เอ้า ถือกล้องคนเดียวนะคะพี่น้อง แล้วก็มีผักด้วยค่ะ มะเขือสุกแล้วก็ใส่ตามด้วยผักค่ะ อาหารหม้อเบ้อเร่อเทอเลยค่ะพี่น้อง แตงสิเน้นผักไหมคะพี่น้องเน้นผักเยอะ หมูก็ โทรศัพท์คนเดียวถ่ายคนเดียว กินคนเดียวด้วยล่ะค่ะ กินง่ายค่ะพี่น้อง เยอะคือกันค่ะพี่น้องทั้งผักทั้งหมูเยอะค่ะ มาค่ะหมูสามสัน เห็นบ่ค่ะพี่น้องผักเยอะมากเลยค่ะ แตงชอบใส่ผักเยอะๆแต่สิมีผัก กวางตุ้งค่ะพี่น้องผักชีลาวแล้วก็ต้นหอม ต้นหอมอาหารหม้อเบ้อเร่อเทอเลยค่ะพี่น้อง แตงสิเน้นผักไหมคะพี่น้องเน้นผักเยอะ หมูกับชีลาวเพิ่นสิเฮ็ดให้หอมค่ะพี่น้อง โอ้เฮ็ดก่อสร้างไก่คักเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ ชีลาวเพิ่นสิเฮ็ดให้หอมค่ะพี่น้อง โอ้เฮ็ดก่อสร้างไก่คักเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ เดี๋ยวผักเพิ่นก็ยุบแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นยุบลงกับ เอ้า ถือกล้องคนเดียวนะคะพี่น้อง เยอะๆป้าแตงชอบผัก ชอบเป็นคนกินผัก เมนูเฮ็ดง่ายตามเลย โอ้ลงผักเลยเบิดเลยพี่น้องพุ่นน่ะ เดี๋ยวผักเพิ่นก็ยุบแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นยุบลงกับ เอ้า ถือกล้องคนเดียวนะคะพี่น้อง หอมแล้วก็ ไปแมงลัก ข้างล่างก็จะเป็นมะเขือ มะเขือ มะเขือเปราะเอาน้ำแม่แตงเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> ถ้าผักเยอะมากเลยค่ะ หมูสามชั้นก็เยอะผัก แล้วก็มีผักด้วยค่ะ มะเขือสุกแล้วก็ใส่ ตามด้วยผักค่ะ หอมแล้วก็ ไปแมงลัก ข้างล่างก็จะเป็นมะเขือ เยอะคือกันค่ะพี่น้องทั้งผักทั้งหมูเยอะค่ะ มาค่ะหมูสามชั้น ด้วยค่ะ นี่ก็ มะเขือเปราะ แต่จะใส่มะเขือเปราะ เดี๋ยวผักเพิ่นก็ยุบแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นยุบลงกับ เอ้า ถือกล้องคนเดียวนะคะพี่น้อง กินง่ายค่ะพี่น้อง มะเขือ มะเขือเปราะ เอาน้ำแม่แตงเบิดแล้วพี่น้อง บ้านเรา อีสานบ้านเรา ขาดบ่ได้ค่ะพี่น้อง คือผักชีลาวเนาะค่ะ ผักเยอะคือกันค่ะพี่น้อง ทั้งผักทั้งหมูเยอะค่ะ บ่ค่ะ หมูสามชั้น แล้วก็มีผักด้วยค่ะ มะเขือสุกแล้วก็ใส่ตามด้วยผักค่ะ ผักก็เยอะ ไปแกงอ่อมเนาะค่ะ แกงอ่อมแบบบ้าน แบบบ้านเรา แบบอาหารหม้อเบ้อเร่อเท่อเลยค่ะพี่น้อง แตงสิเน้นผักไหมคะพี่น้อง เน้นผักเยอะ หมูก็ <laughs> ถ้าผักเยอะมากเลยค่ะ หมูสามชั้นก็เยอะ ผัก มะเขือ มะเขือเปราะ เอาน้ำแม่แตงเบิดแล้วพี่น้อง มะเขือ มะเขือเปราะ เอาน้ำแม่แตงเบิดแล้วพี่น้อง มื้อนี้แม่แตงได้เมนูแกงอ่อมค่ะพี่น้อง แกงอ่อมหมูสามชั้นใส่มะเขือเปราะ แล้วก็มีผักเยอะๆ มื้อนี้แม่แตงได้เมนูแกงอ่อมค่ะพี่น้อง แกงอ่อมหมูสามชั้นใส่มะเขือเปราะ แล้วก็มีผักเยอะๆ ด้วยค่ะ นี่ก็มะเขือ มะเขือเปราะ แต่จะใส่มะเขือเปราะ กินง่ายค่ะพี่น้อง แม่แตงชอบใส่ผักเยอะๆ ก็สิมีผักกวางตุ้งค่ะพี่น้อง ผักชีลาว แล้วก็ต้นหอม ต้นผักก็เยอะ ไปแกงอ่อมเนาะค่ะ แกงอ่อมแบบบ้าน แบบบ้านเรา แบบ โอ้ย อยู่น้ำในผักเพิ่นเนาะค่ะ ผักเพิ่นบ่ทันไอ้นั่นยุบตัว ผักก็เยอะ ไปแกงอ่อมเนาะค่ะ แกงอ่อมแบบบ้าน แบบบ้านเรา แบบกินง่ายค่ะพี่น้อง บ้านเราอีสานบ้านเรา ขาดบ่ได้ค่ะพี่น้องคือผักชีลาวเนาะค่ะ เมนูเฮ็ดง่าย มื้อนี้แม่แตงได้เมนูแกงอ่อมค่ะพี่น้องแกงอ่อมหมูสามชั้นใส่มะเขือเปราะ แล้วก็มีผักเยอะๆ มื้อนี้แม่แตงได้เมนูแกงอ่อมค่ะพี่น้องแกงอ่อมหมูสามชั้นใส่มะเขือเปราะ แล้วก็มีผักเยอะๆด้วยค่ะ นี่ก็ มะเขือเปราะ แต่จะใส่มะเขือเปราะแม่แตงชอบใส่ผักเยอะๆแต่สิมีผัก กวางตุ้งค่ะพี่น้องผักชีลาวแล้วก็ต้นหอม แล้วก็มีผักด้วยค่ะ มะเขือสุกแล้วก็ใส่ตามด้วยผักค่ะ ตามด้วย โอ้ลงผักเลยเบิดเลยพี่น้องพุ่นน่ะ กินง่ายค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่แตงได้เมนูแกงอ่อมค่ะพี่น้องแกงอ่อมหมูสามชั้นใส่มะเขือเปราะ แล้วก็